สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยสิพาพี่น้องมาพบกับคลิปคนศรีษะเกษ จากรัตมณี Channel ค่ะ
แค่เลขวิ่งสองตัวนี่ผิดตัวเดียวหนูได้เจ็ดห้าสองมันออกเจ็ดห้าศูนย์ไงหนูวิ่งเอาหนูวิ่งตัวละสองพันเมื่อกี้หนูก็ได้ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
งวดก้อนงวดก้อนหนูได้สองหกหนึ่งก็ได้ตามอันตรงอยู่สองหกหนึ่งนะแต่งวดนี้หนูก็มั่นใจสามตัวเพราะว่าหนูลงคลิปไปแล้วคลิปครั้งแรกที่หนูลงอีก
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ครั้งแรกที่หนูหนูลงช่องอื่นอีกแต่แต่พูดมาหนูไปลงอีกนี่ครั้งแรกอีก
จ้ะจ้ะจ้ะ
คือเฮาที่แต่พูดมาหนูก็บ่มั่นใจหนูก็เฮ็ดซื้อเจ้าของเองอะนะบัดที่มันเข้าดีแต่เลขวิ่งเนี่ยเข้าตลอดเพราะว่าคนในบ้านชอบมาถามเลขวิ่งหนูนะ
ค่ะ
วิ่งหนูบ่เคยผ่านเพราะแต่ก่อนหนูก็วิ่งตัวละอันนี้ห้าหกร้อยเดี๋ยวนี้หนูก็ตัวละสองพันเดี๋ยวนี้งวดนี้แล้วหนูตัวละหมื่นเลยงวดนี้
โอ้ มั่นใจแม่นบ่จ้ะ
มั่นใจค่ะเพราะว่าหนูบ่เคยซื้อตัวละหมื่นหนูหนูตัวละหมื่นเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าหนูมีทุนหรือไงคะ
ค่ะ เพราะว่าคุณเดือนงวดหนึ่งพักหนึ่งมันบ่เข้าก็เลยพักไป
ค่ะพักนี้บ่พอ
บัดนี้มั่นใจว่าเข้าแล้วก็เลยอยากแบ่งปันพี่น้อง
แต่เลยบ่ได้หาผู้ใดสักคนเลย
เอฟ ซี เพิ่นนำแหน่แม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
ค่ะก็เลยได้โทรหาคุณเดือนบัดนี้
พอดีลูกชายหนูก็มาบ้านลูกชายหนูก็บ่เสียตอนแรกมางวดแรกลูกชายหนูบ่เสียเนาะก็ลูกไผ่หนูมาบ้านอันนี้โควิดนะก็มากักตัวน่ะ
ค่ะ
เออหนูบอกที่นี่บ่เสียหนูเอองวดนี้จะทุ่มตัวละสองหมื่นนี่ว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อขอให้ลูกชายแต่หนูซื้อไว้แล้วตัวละหมื่นน่ะ
ค่ะ
แต่ลูกชายลูกชายมันมีเงินมันจะซื้อตัวละสองหมื่น
โอ้
นั่นล่ะหนูมั่นใจได้ไงหนูเพราะว่างวดนี้หนูมั่นใจเพราะหนูก็ฝันดีฝันจะเห็นเจ้าที่เขียนเขียนตรงกับเลขหนูอีกตรงกับเลขแดงจึงครึ่งเลยที่หนูลงลงไปนะถ้าหนูได้มั่นใจแห้งอะนะ
ทุ่ม อืม ค่ะ
นั่นแหละพอดีหนูก็ฝันดีนำพอดีก็ฝันเห็นเจ้าที่อันนี้เขียนเลขให้นำมันตรงกับเลขคำนวณนะหนูก็เลยเออเขาเริ่มลงลองลงมึงเพราะว่าไม่เคยลงที่ญี่ปุ่นมานี่ครั้งแรกอีก
ค่ะ มีตัวใดแน่ล่ะจ้าคุณเดือนฝันดีแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออเฮ็ด ของ
เป็นเลข
จากฝันที่เดียว
ค่ะ เดี๋ยวเด้อคุณเดือนอ่าขอถามเนี่ยคุณเดือนนี่เป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณเอาจ้า
จ้ะ คำนวณจากคำนวณแต่ว่าเมื่อฝันตรงกันกับเลขคำนวณ
คำนวณ ค่ะ
จ้ะนุกกับนุกบอก
คำนวณแล้วบัดนี้เฮามาประกอบกับฝันดีนำอีกแม่นบ่จ้า
จ้ะประกอบฝันดีจ้ะ
อืม
นั่นแหละหนูก็เลยอันกล่าวแล้วลองเบิ่งกันนะเพราะว่าหนูก็ฝันไม่ได้กินเนื้อเขาเนื้อมาให้หนูคนเดียวนั่งตั้งหลายคนเขามาให้เขาให้หนูคนเดียวนี่แหละ
อืม
แต่ที่นี่ลูกชายหนูก็ฝันอีก
ค่ะ
ที่นี่กลับมาอันนี้ลูกชายหนูอันนี้ยังกักตัวสิบสี่วันก็มาทองอีกลูกไผ่หนูก็เลยลูกชายหนูก็ฝันว่า งูใหญ่สองตัวอยู่ในบ้านหนูซ้ำเสาเฮียนนี่สองตัวสีแดงตัวหนึ่งสีเขียวตัวหนึ่งน่ะแล้วหนูว่าหนูจะได้ก้อนใหญ่ไง
อืมค่ะ
บ้านเลขที่หนูก็ตรงกับเลขหนูจะให้อีกที่นี่เอา แล้วเราจะได้ตั้งบนตั้งล่างหนูคิดว่านะ
โอ้ย ค่ะ
นั่นเลยหนูเลยมั่นใจแห้งแต่เลขวิ่งหนูโอ้ยเลขวิ่งหนูบ่นี่ดอกหนูเขาทั้งบนทั้งล่างเพราะมึงกี้หนูก็เขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งนะ
ค่ะ บัดนี้งวดนี้คุณเดือนพ่อจะบอกตัวเลขได้หรือยังค่ะ
ค่ะ
จ้าพร้อมแล้วค่ะ
บอกเลยจิจ้ะ
จ้า
เลขบนนะจ้ะ
เลขบน
วิ่งสี่กับหนึ่ง
วิ่ง
น้ำฝน
วิ่งสี่กับหนึ่ง
จ้า
ค่ะ
สามตัวสี่สี่หนึ่ง
สามตัวสี่สี่หนึ่ง
สองตัวสี่หนึ่งหนึ่งสี่
สองตัวสี่หนึ่งหนึ่งสี่
จ้าแล้วเลยวิ่งเน้นเน้นสี่
เน้นสี่
จ้าแล้วก็กันกันนี่ด้วยกันสี่หนึ่งสี่ด้วย
ตัวกันสี่หนึ่งสี่
นะคะแค่นั้นแหละค่ะเลขบน
ค่ะ
เลขล่างนี่นี่
ค่ะล่าง
เก้ากับห้าวิ่ง
เก้ากับห้าวิ่งเก้ากับห้านะคะวิ่งล่างเป็นบ่จ้ะ
จ้า จ้า จ้าเน้นห้า
เน้นห้า
แล้วก็เก้าห้าตัวเน้น
เก้าห้าจับคู่เก้าห้าเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ
ห้าเก้ากับเก้าหนึ่งแค่นี้แหละค่ะ
เก้าห้าห้าเก้ากับเก้าหนึ่งนะคะ
จ้าแค่
ตัววิ่งตัววิ่งตัวเด่น
วิ่งเก้า
เอาอาจับคู่ใส่กันเลยเนาะ
เอาห้า จ้าจ้า
ค่ะ
เน้นห้าเน้นห้าค่ะแล้วก็เน้นเก้าห้า
ค่ะเน้นเน้นเน้นตัววิ่งเน้นห้าแล้วถ้าจับคู่ก็เก้าห้าตัวเน้นตัวเด่นเลย
แล้ว เก้าห้า ตัวเน้นตัวเน้นจ้าแค่นี้แหละล่างบนไม่ต้องรวมกันนะคะเพราะมันดับ
เนาะ ค่ะ แยกบนแยกล่างเนาะ
จ้า
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
คุณเดือนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้โอสาธุ
สาธุแล้วความฝันด้วยจะเล่าความฝันให้ฟังค่ะ
สาธุ ฝันประกอบด้วย
บอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝันว่ามีคนนั่นจะจักปี้นี่แหละมาเขียนเลขให้สี่หนึ่งสีแดงม่งก้งเลย
บุ้ยคักปานยังระบาดนี่พี่น้อง หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ว่าคุณเดือนมั่นใจเนาะ
จ้ะสี่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งเอ้า
จ้าตัวเดียวสี่หนึ่งที่เจ้าที่เขียนให้เนี่ยสี่หนึ่ง
ก็ ค่ะ
มันเข้ากับความอันนี้คำนวณหวยคำนวณหนูเนี่ย
ค่ะ
มันนี่หนูเลยมั่นใจมากเลย
ป๊าดขนคิงลุกเลย
เออ
<laughs> เนาะป๊าดว่าฝันตรงกันคักแท้
จ้า นี่คุณชายกับฝันดีแต่มีงูใหญ่สองตัวอยู่ในบ้านแม่นว่าล่ะ
จ้า
เออก็เลยคิดว่าจะได้กอดไงไงเพราะว่าลูกชายกับฝันว่าอยากได้รถพ่วงยี่สิบสองล้อนะเพราะอาชีพเขาขับรถยี่สิบสองล้อนะ
อืมโอ้ได้รางวัลใหญ่ตัวนี้
นี่แล้วก็แฟนหนูก็ขับอันยี่สิบสองล้อคือลูกนั่นแหละคนละคัน
ค่ะ
เออก็เลยมีเงินซื้อแน่นะ
อืม
อืม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละแต่ที่นี่บ้านเลขที่หนูเก้าหนึ่งหมู่ห้า
เก้าหนึ่งหนึ่งห้าเอ้าเข้ากันกับเลขล่างตัวนี้
ไม่ใช่ เก้าหนึ่งหมู่ห้า
เก้าหนึ่งหมู่ห้านั่น
จ้านั่นเลยหนูตึกมันทำไมมันเหมาะเจาะแท้
อ้อบังเอิญบังเอิญค่ะบังเอิญเพิ่นสิมาให้โชคแล้วตัวนั้น
ตีเพราะว่าคนฝันเห็นงูใหญ่เนี่ยมันจะมีโชคใหญ่ค่ะเพราะว่าถ้าหนูฝันเองนั้นอันนี้ลูกไส้ฝันไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่นี่มันทองอีกมันกักโตกับมันทองอีก <laughs> ก็เลยจะได้โชคใหญ่ทั้งสองขา
<laughs> ค่ะโชคสองเท่าสัตว์สองเท้าด้วยเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ฝันดีฝันดีค่ะเอาคุณคุณเดือนทวนอีกเนี่ยจ้าบนมีตัวไหนบ้างคะ
เนี่ย มีสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่แค่นี้แหละวิ่งสี่กับหนึ่ง
ค่ะ
เลขล่างเก้าห้าห้าเก้าเก้าหนึ่งแค่นี้แหละวิ่งเก้าวิ่งห้า
ค่ะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี
เน้นสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
เน้นสี่สี่หนึ่ง
เน้น
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่งเลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าเนาะค่ะ
แต่เบิ้ลหน้าแล้วก็เลขหามสี่หนึ่งสี่เลขหาม
ค่ะสี่สี่หนึ่งกับสี่หนึ่งสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคุณเดือน
จะสี่หนึ่งสี่ จ้า
ขอบคุณคุณเดือนหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้โชคดีขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ได้รางวัลใหญ่
จ้า จ้าจะได้รถพ่วงแน่
ค่ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่ที่ก็ซื้อได้หลายใบแล้วลอตเตอรี่นะ
ค่ะรางวัลใหญ่แน่นอนล่ะคันได้รถพ่วงคันใหญ่ปานนั้นเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ หนึ่งสี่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 หนึ่งสี่หนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณเดือนหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางบอกโชคลาภกันนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้า จ้า แต่ชุด แต่ชุดนาแต่ว่าออกอีกก็จะเอาสิบโตลงสิบโตเพราะว่ามันชุดหนึ่งมีสิบโตเนาะข้างล่างสิบโตแต่นี่นี่ตัดซื้อได้นี่ได้แค่นี้คือตัดเอาโตเน้นๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณเดือนฝากฝาก
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นแหน่จ้าคุณเดือนมั่นใจคักปานนี้
โอ้มั่นใจก็ให้ถูกกันทุกคนแหละ เอฟ ซี น่ะก็จะเว้าจังใดบ่ฮู้เว้า
<laughs> ค่ะเอ้า
เอาให้ถูกกันทุกคนนั่นล่ะ
สรุป สรุปก็คือว่าคุณเดือนนี่ฝันดีแล้วก็เลยอยากมาแบ่งปันอยากให้
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานนำเนาะจ้าเนาะ
เอาเบอร์โทรศัพท์ลงน้ำก็ได้บ่หวงดอก
ค่ะ
จ้า
คุณเดือนเพิ่นบ่หวงเด้อค่ะเด้อคันถูกก็
เออ
ก็อยากให้พี่น้องทุกคนเนาะเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็แฮ่งคนก็แฮ่งตกงานหลายก็บวกกับโรคระบาดโรคโควิดอีกเนาะจ้าเนาะ
ให้โทร จ้า จ้า
ค่ะ
ก็ต้องลูกหลานและลูกได้มาอยู่บ้านจ้ะดิ
จ้ะ